ค่ะจากกิจกรรม หนึ่งร้อยหกสิบ ปีมหาสารคาม เรียกว่าอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญค่ะน้องหนูดีใกล้จะถึงแล้วนับถอยหลังแล้วสำหรับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
อืมค่ะ
อืม สทวันที่เท่าไหร่นะคะ
อืมค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ใช่แล้วค่ะ
เรามีรายการพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามีรายการพิเศษมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที เทปพิเศษนะคะเป็นช่วงโค้งสุดท้าย
อืม ค่ะ
ของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีอันนี้ขออนุญาตเจาะมาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมาเจาะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ห้าหมายเลขนะคะผู้ชิงชัยนายกเล็กนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับนโยบายของทั้งห้าผู้สมัครนะคะของนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าคุณผู้ชมนะคะอยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครขอนแก่นและอยากติดตามนะคะว่าแต่ละหมายเลขมีนโยบายอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะในช่วงวันที่ห้าถึงเก้า
ค่ะ อืม
พฤษภาคมนี้
ค่ะ
ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาจะได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะไปเลือกตั้งนายกเล็กนะคะรวมถึงสทด้วยนะคะบัตรเลือกตั้งจะมีสองแบบนะคะบัตรสีเหลืองเนี่ยเอาไว้เลือกนายกนะคะส่วนบัตรสีเขียวนี่คือเลือกสมาชิกสภาเทศบาลซึ่งเลือกเลือกได้ไม่เกินหกหมายเลขนะคะอันนี้ก็แนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้กับคุณผู้ชมไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนในจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคอีสานเราก็จะมีอัปเดตให้นะคะก็ติดตามรายการอีสานวันนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
พาไปดูบรรยากาศของการปล่อยขบวนรณรงค์เลือกตั้งที่โคราชกันค่ะ จังหวัดนครราชสีมาปล่อยขบวนรณรงค์เลือกตั้งนายกและสทพร้อมกับไอเดียสุดเก๋นะคะ สวมเสื้อลายดอกสร้างความสดใสและแสดงออกไม่ฝักใฝ่สีเสื้อใดค่ะที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าคุณย่าโมนะคะ นายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นประธานปล่อยแถวรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกเทศมนตรีนคร นครราชสีมาและสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดโดยเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมา มีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลนครและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับทีมในการรณรงค์การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาและสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาในครั้งนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี้ไม่ใช่ขบวนสงกรานต์นะคะแต่ว่าทางเทศบาลค่ะได้ได้มีการจัดขบวนรณรงค์ให้เหมือนกับรถแห่ในวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการย้อนยุคนะคะ
ค่ะ
มาใส่เสื้อแบบสีสันสดใส ค่ะโดยมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลมาเล่นดนตรีแล้วก็แต่งกายแบบนี้แหละค่ะเป็นลายดอกบ้างนะคะลายสีสันบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ร่วมกิจกรรมรณรงค์สวมเสื้อลายดอกนะคะเพื่อแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นกลาง
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ไม่ฝักใฝ่สีเสื้อใดนะคะ
อืม
และยังเป็นการสร้างความคึกคักสนุกสนานสดใสให้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
เพราะว่าสดใสมากไม่รู้จะมี มีทุกสีเลยนะ <chuckles>
มีทุกสี
ไม่ฝักใฝ่สีเสื้อสีใดค่ะ เพราะว่าลายดอกนี่ โอ้โฮ ครบทุกสีเลย
นี่นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบใหม่นะก็คือสร้างสีสันได้ดีมากเลยนะคะพี่นกเพราะว่าพอเรามาเลือกรณรงค์เลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะโอ้ดูแบบ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอาเดี๋ยวใส่เสื้อสีนั้นสีนี้เอนเอียงพรรคนั้นพ้รรคนี้หรือเปล่านะคะ
จริงจังดูเครียดหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวไม่ได อ่า แต่นี่เป็นแบบย้อนยุคเหมือนอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ไปเลยนะคะก็สดใสนะคะที่สำคัญก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะให้พี่น้องได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะก็ทุกพื้นที่นะคะทั่วประเทศไทยนะคะก็จะเลือกตั้งวันเดียวกันนะคะ
รวมเลย <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ